ถามมา
อ่ะปลาอะไร2 โล 20
ปลาหมอ
ปลาโลละ10
มันจะอะไรโลละ10
อ่ะโลละ10 2 โลก็20
โอ้ไม่น่าไปซ้ำให้มันซ้ำได้เลย
ปลาอะไรมีสองตัว
ปลาฝาแฝด
ปลาทู
มันจะปลาทูได้ไง
อ่ะภาษาอังกฤษ one แปลว่าอะไร
1 2
two ปลาอะไรมีสองหัว
ปลาทู
ปลาสองตัวมาติดกัน
ใครเอามันไปมัดอีกวะนะ
ปลาอะไรไม่มีหัว
ปลาตะโก
ปลาที่เขาตัดหัวออก ปลาอะไรไม่มีก้าง
ปลาที่ก็ตัดก้างออก
ก็ปลาต้องโกลุงนั่นแหละ ปลาอะไรไม่มีเกล็ด
ปลาไม่มีเกล็ดก็ปลาไหล
ปลากระป๋อง ปลาอะไรที่มองไม่เห็น
อ๋อปลาพินิหาร
ปลาไปนู่น
ทำไมปลาไปไกลเหลือเกินวะ
เขาปลาแรง
ปลาอะไรขึ้นต้นไม้ได้
ปลามหัศจรรย์
ไม่ใช่
ปลาอะไร
ปรากฏว่ามันเป็นลิง
แปลลิงมาตั้งแต่เมื่อไหร่อะ
กูรอตั้งนานแล้วลิงมึงเนี่ย
รถไฟมีกี่ขา
รถไฟ รถไฟไม่มีขา
มี
มันจะมีได้ไง
สองขา
ไม่มีหรอก
ขาไปแล้วก็ขากลับ รถไฟมีกี่ขา
สองขา
ขาเดียว
ขาเดียวไง
เขาไปแล้วขากลับตกราง
ขับอะไรตรงนั้นมัน
รถไฟมีกี่ขา
ขาเดียวกับสองขา
ไม่มีขา
ทำไม
ก็จอดอยู่กับที่
ว้าวมึงจะมาถามซอกแซกงี้เนี่ย
พระใช้อะไรตีระฆัง
อ๋อพระใช้ค้อนตีระฆัง
พระใช้เณร
พระอะไรนั่นน่ะ
อ่ะแล้ววัดอะไรไม่มีพระอยู่
วัดล้าง
วัดสายตาประกอบแว่น
จะตอบอยู่แล้วกลัวจะเป็นมุกเก่า
พระอะไรไม่ห่มจีวร
พระไม่ผมโยก็พระที่สึกแล้ว
พระอาทิตย์